สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองครับ วันนี้อยู่กับผมครับเป็กครับและน้องน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนครับน้องน้ำหนึ่ง
อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะ นี่
ตรงนี้เป็นสาขาใหม่ของเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้มีรถจอดอยู่100กว่าคันแล้ว
ใช่ มีรถเข้ามาจอดเยอะแล้ว แล้วก็คลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กจะพามารับชมนะคะ รถเก่งเล็กกัน ไม่ว่าจะเป็น Vios แล้วก็ Yaris
วีออส ยาริสแล้วก็มีพวก Honda City ด้วย
ใช่ค่ะนะคะ ก็มี Honda City ด้วยนะคะ ทั้งแฮชแบ็กแล้วก็เก๋งซีดาน 4 ประตูนะคะใครที่สนใจนะคะ
ครับ
รถเก๋งเล็กนะคะ ประหยัดแล้วก็ผ่อนสบายห้ามพลาด
ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทมี 5,000 กว่าบาทมี 6,000 กว่าบาทมีนะครับ ปีก็ตั้งแต่ปีสัก 17 18 ขึ้นไปนะจนถึงแบบ 24 เลยใหม่สุดคือ 24 เริ่มต้นคันนี้เลยดีกว่าหนึ่ง
โอเคค่ะ พี่เป๊ก ใช่ คันนี้เป็นสีน้ำตาลเป็นตัว 1.5 มิตร และตอนนี้สีน้ำตาลรู้สึกว่ามองไปทางไหนก็เหลืออยู่คันเดียว
มีคันเดียว
<laughs> มีคันเดียวค่ะ ปี 2019 เลขไมล์ 135,000 โล ตัวนี้มีหน้าจอทัชสกรีน มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้เบาะหนังด้วย
เป็นตัว 1.5 มิตรนะหนึ่งคันนี้ปี 19
ใช่ค่ะ นี่ใครที่ชอบสีพิเศษ สีแตกต่างสีไม่เหมือนเพื่อนนะคะ คันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วปกติเราเอาเข้ามาประมาณ 2-3 คันอะแล้วตอนนี้ก็เหลือแบบอยู่คันเดียวแล้วนี่ค่ะ พี่วีออสอะก็เป็นรถเก๋งที่นั่งสบายนะ แล้วก็ไม่ตกยุคอะไรหาง่ายค่า maintenance ประหยัดนะคะ ใครสนใจคันนี้ 359,000 ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่เป๊ก
ประมาณ 6,000 อ่ะ 5,900 6,000 ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจผ่อนแบบว่าสบายๆนะคะ
ครับ
6,000 นี่
แล้วก็ Vios นะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความคุ้มเรื่องความทนนะมันแทนถูกนะครับเป็นเก๋งที่
ค่ะ
เป็นเก๋งเล็กแล้วกันแต่เป็นเครื่อง 1,500 แล้วที่ไม่ใช่อีโคคาร์นะ
ค่ะ
ครับไม่ใช่อีโคคาร์ดียังไง เวลาเหยียบปื๊ดป๊าดกว่า วิ่งไกลแบบเนี่ยเช่นเนี่ยมาคุณมาเส้นสุวินทวงศ์นะถ้าคุณขับอีโคคาร์พวกยาริสนะครับเครื่อง
ขับสนุกกว่า ค่ะ
1,200 แต่คุณขับเครื่อง 1,500 ผมบอกคุณได้เลยว่าความรู้สึกมันต่างกันเพราะว่าอัตราเร่งมันดีกว่า
ค่ะ
นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,900 ถึง 6,000 คันนี้
ประมาณนี้นะคะใครสนใจคันนี้
คันที่ 2ดูคันนี้เลยไหม 369
ตัวนี้ก็เป็นตัวมิดเหมือนกันอีกหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นตัวมิดได้สีขาว 369,000 ปี 19 เหมือนกัน
ไม่150,000ป่ะ
ไม่แสนเดียว
แสนเดียวไม่แสนเดียวนะขออภัย
ค่ะ
ไม่100,000ไม่น้อยกว่าคันข้างหน้า 30,000 โลถูกกว่า10,000แพงกว่า 10,000 บาท ใครอยากได้สีขาวมาจัดคันนี้ครับผ่อนอยู่ 6,100
แล้วหนูดูให้
6,300 ขออภัยคันนี้ผ่อนมา 6,300
6,300 นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 6,300 เป็นตัวมิด ปี 2019 19 แท้
มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครบเลย
ค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว
นะ 369
มิดจะเป็นตัวกลางนะคะ เป็นตัวกลางถ้าเทียบเท่าปี 18 เท่ากับตัว G
แต่ฟังก์ชันมันครบแล้วนะ
ค่ะ
มันคือตัว G ในรุ่นปี10 17 18 ครับแต่เพิ่มเบาะหนังมา
ถ้าหนูพูดถึง ตัว G ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะคะพี่นะคะ ตัวนี้อ่ะก็ถือว่าถ้าเป็นจริงๆก็รองท็อปแต่มันก็ได้ออปชั่นให้มาครบแล้ว
เพราะตัวท็อปเนี่ยนะราคาป้ายแดงออกมา 759,000 คือตัว high มีอยู่คันหนึ่งน้ำหนึ่ง 19.20 สีดำนะ
นี่ <laughs> เนี่ยดูจากหนูดูจากไหนหนูดูจากล้อ
ใช่ล้อ Lightning ตัว
ตัว
high
high ค่ะล้อจะเป็น5ก้านแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัว mid นะคะจะเป็นล้อแบบสีเงินน่ะจะเป็นแบบนั้นเนี่ยอันนี้คือตัว mid
นะล้อตัวมิดแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วเนี่ยคือล้อตัว high จะเป็น5ก้านนะคะด้านหน้าโฉมด้านหน้าจะคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าตัวนี้จะมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถเพิ่มเข้ามานะมีกล้องมองหลังขนาดถอยจอดนะคะแล้วก็ได้หน้าจอทัชสกรีน
Push start
ตัวนี้ได้เป็นปุ่ม push start ด้วย
ครับ
ใช่ปุ่ม push start
ปิกุญแจ keyless
กุญแจ keyless
นะครับกุญแจเป็นแท็บเปิด
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม
ใช่ มือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วภายในครับเป็นดำแดงสวยเลย
ค่ะ
นะ push start ครับเบาะดำแดง คันนี้ไมล์130,000น้ำหนึ่งปี 19.20
ก็มีความแตกต่างเพิ่มเข้ามาก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ถ้าอยากให้ครบแล้วก็ประหยัดตัว mid ก็ได้นะ
ครับ
แต่ถ้าอยากแบบเพิ่มฟังก์ชันมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถเข้ามาจากโรงงานก็ซื้อเป็นดูตัว high ก็ได้ค่ะเบาะก็จะดูสปอร์ตขึ้น
ครับ ใช่เบาะเป็น bucket seat ครับเบาะจะใหญ่กว่า แล้วก็ล้อแม็กลายเท่กว่านะ มีกล้องถอยจอ
ค่ะ
touch screen push start ครับ ป้ายแดงออกมา 759,000
และคันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะคะสนใจก็ทักมาได้
ตอนนี้เหลือ 399 ครับ ผ่อน 6,700น้ำหนึ่ง399
6,700 จากตัว mid 6,300 ก็เพิ่มอีกประมาณ 400
400 ถ้าเป็นพี่พี่เอาตัวท็อปไปเลย นะอ่ะใครสนใจทักมาได้นะครับ ตัวท็อปตัวรองท็อปหรือตัวเริ่มต้นก็มีตัวเริ่มต้นมีเพียบเลยน้ำหนึ่งพาดูตัวเริ่มต้นไหม
ห รือใครอยากได้แบบว่าอุ้ยแต่ว่า
ไม่น้อยเนี่ย
แต่ตัวเนี้ยมันไม่ 76,000 แล้วมันได้ปี 21 ไงมัน 369,000 เท่ากับสีขาวเลยแต่ว่าใช่แต่ตัวนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นแต่1ได้ไม่น้อย2ได้ปีใหม่มากปี
แต่เป็นตัว entry
21คันนั้นปี 19
ครับ รู้สึกว่า ตัว entry เนี่ยมีไมล์น้อยสุด40,000 โลอะไรเงี้ยก็มีนะ
ค่ะมี
ราคาประมาณนี้แหละนะครับ
มันต่างกันไงตัวนี้มันจะได้ล้อเป็นล้อกระทะนะคะล้อกระทะแต่ว่าเบาะมันจะได้เป็นเบาะผ้าไงแต่ใครก็มีนะลูกค้าหนูบางคนอยากได้ตัวท็อปแต่ว่าไม่อยากได้เบาะหนังอะอยากได้เป็นเบาะผ้าก็มีนะขนาดความนั่งของเบาะก็เท่ากันนะคะแต่เขาจะคุมโทนเป็นสีดำ
กระทะ ไฟไม่ใช่โปรเจคเตอร์ ครับ
คุมโทนเป็นสีดำเนี่ย ตัวนี้ก็ยัง
นี่ก็ราคาถูกกว่าได้ปีใหม่ด้วย
ใช่ได้ปีใหม่ได้ใหม่น้อยยังห่อหุ้ม
พลาสติกยังไม่แกะครับ
พลาสติกอยู่เลยก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,300ผ่อนอยู่ประมาณ
คันนี้ล่ะ
6,300 แต่ได้ปีใหม่ใหม่น้อย
คันนี้ไม้ 80,000ปี20ถูกกว่าหมื่นเดียว
อ่ะตัวนี้
ไม้ 80,000
359นะคะอ่ะก็ได้ปี20ใหม่ 88,000 โล
เอานี้ดีกว่าเพิ่มหมื่นเดียว
ได้นี่ได้ปี21 ใหม่น้อยกว่า
ใหม่กว่าปีหนึ่งไม้น้อยกว่านะครับเอามาดูสีขาวบ้างสีขาว entry
มาดูสีขาวตรงนี้ก็เป็นตัว entry เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ
349 ปี20
ตัวนี้ 349,000 ปี20อ๋อตัวนี้ไม่ได้ใหม่ 130,000นะคะก็ได้แต่ว่าได้ปีใหม่ปี20นะคะใหม่ 130,000 349,000 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,700 5,800
ต้องบอกว่า Vios จริงมันมีเยอะนะ อันนี้อยู่ที่สุวรรณพงศ์คือปรับสภาพเสร็จแล้ว คุณมาเช้าคุณรับรถกลับแบบ 10 โมงได้เลย เพราะว่าเราเดี๋ยวเราแค่ล้างก็ปล่อยแล้วนะแต่ที่ 68 ยังมีแบบปี 21 สีขาวเนาะตัวมิดเพียบเลย
ค่ะ ใช่ใช่มีตัวมิดเพียบเลย
นะใครอยากได้ตัวมิดไมล์แบบ 70,000 อะไรอย่างงี้ทักมานะครับ มีนะครับ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว entry แต่ว่าได้ล้อแม็กพี่สังเกตดูเป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้ล้อแม็กตัวนี้ตรวจสภาพมาแล้วด้วยนะคะคันนี้ 359,000 ไมล์ 56,000 โลพี่ขาตัวนี้มันเป็นตัว
ปี 20
entry ปี 20 แต่ว่าได้ล้อแม็กมาไมล์นะคะถือว่าไมล์น้อยไมล์
แต่ได้ล้อแม็ก ปกติจะเป็นล้อแบบนี้
56,000 โลปี 20 359,000 คันนี้ถือว่าไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยเลยแหละนี่นะคะภายในยังแบบสะอาดดูใหม่กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย
ครับ แล้วคันข้างๆล่ะอันนี้ก็ entry ไหมหรือ E
คันข้างๆเป็น entry ค่ะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นปี
349
19 ไง ปี 19 ไมล์ประมาณ 100,000 120,000 นะคะอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งดีกว่า
20,000 คันนี้ก็น่าจะ entry ใช่ไหม
คันนี้ใช่ค่ะเป็นตัว entry
9576สคบไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวหนูดูให้ 9576
ไม่เท่าไหร่หนึ่ง
9576 คันนี้เป็นตัว entry ปี 20 ไมล์ 100,000 กับอีก 5,000 โลคันนี้ 339,000
339คันนี้ดีกว่าตัวมิดน้ำหนึ่ง369ตัวมิดปี 19 ไมล์ 150,000ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 6,100
เลขทะเบียน3ตัวด้วยนะนี่ ถือว่าเลขทะเบียนสวย
ครับ
743พรุ่งนี้หรือเปล่า
ฟรีดาวผ่อน
เลขนี้
6,100
<laughs> คันนี้นะคะ 1.5 มิตรปี 19 ไมล์ 150,000 นะคะ
คันนี้ 349
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว entry ที่ได้เป็นล้อแม็กมาเป็นรถหน่วยงานค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง
ทำไม entry ปี 10 แพงจัง349 ข้ามไป
ปี 19
ปี 19ข้ามแพงนะ
แพง
ตึงข้ามผมข้ามเลยนะคันนี้
ปี 20 ยังตึงเลย
นะครับนี่น้ำหนึ่งตัว85805สึกคันนี้ไม่น้อยนะ ไม่ 40,000 บ้านน้ำหนึ่งคันนี้359 ไม่
805
40,000 น้ำหนึ่งปี 19.20
ตัวนี้ เป็นตัว entry ปี 19.20 ไมล์ 47,000 โลโอ้ยอยู่นี่นะคะตัวนี้นะคะ 359,000แต่มันก็ยังมีไมล์ 47,000 ไมล์ 44,000 ยังมี
ใช่ นะแล้วถ้าใครอยากได้เป็นตัวมิดนะถ้าคุณไม่ชอบ entry นะตัวมิดข้อดีคืออะไรมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนเบาะหนังไฟโปรเจคเตอร์มีสีขาวมีสีดำนะอยู่ที่สาขา1มีสีบลอนด์ไมล์ 70,000 80,000 ด้วยราคาก็อยู่ประมาณปี 20 นะ
ค่ะ
379อะไรประมาณเนี้ย 389 399
เขาเอาไมล์ 47,000 อยู่นี่ 44,000 น่าจะอยู่นู่นแต่ก็ไมล์ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 50,000 ก็ถือว่ารถไมล์น้อย
ใช่อ่ะ ครับ มาดู Vios ไปแล้วดูยาริสบ้างไหมน้ำหนึ่ง
เอาคันนี้ไหมคันนี้มีคนถ่ายอยู่หรือเปล่า
คันแรกเลยมาตัวสปอร์ตไม่มีหรอก
1.2 1.2 สปอร์ตออกห้างป้ายแดงคันนี้เดี๋ยวปีอะไรเอ่ย
409,000 อุ้ยถูกอ่ะ ปี 21
ปี 21 ออกห้างป้ายแดงหนูรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 609,000 อ่ะ
แล้วไมล์ 20,000
อ๋อนี่ได้ไมล์ 20,000 ไมล์ 27,000 โล 400,000 กับอีก 9,000
ผ่อน 6,900 ตลอดสัญญาน่าใช้นะคันนี้
ไฟหน้ามันเป็นไฟ LED นะเบาะหนังถุงลมนิรภัย7ใบ
ครับ เหมาะสำหรับใครน้ำหนึ่งคันนี้
เหมาะสำหรับ
เบาะหนังด้วย
เหมาะสำหรับลูกค้าคือคนที่จบใหม่และเพิ่งได้งานทำอยากได้รถคันแรกผ่อนสบาย
ผ่อนไม่ข้าม 7,000 ฟรีดาวน์และเบาะหลังพับได้อเนกประสงค์
หนูพับเบาะหลังให้ดูดีกว่า
นะต้องบอกงี้ครับ Vios เนี่ยนะมันเป็นทรงซีดานถ้าคุณนั่งหลังนะนั่งสบายกว่าอันนี้เรา
แต่นี่มันเป็นยาริสเป็นแฮชแบ็ก
ต้องยอมรับกันตามตรงนะ Vios นั่งหลังมันนั่งสบายกว่าแต่ยาริสมันอเนกประสงค์แบบนี้คุณดู พับเบาะได้
มันพับเบาะได้อะมันพับเบาะด้านหลังแล้วเปิด
เนี่ยเปิดท้ายได้
แต่อาจจะแบบพับไม่เรียบแต่คือก็วางของได้เยอะอ่ะ
ว่า ติดเบาะใช่ไหมต้องขยับเบาะหน้า
ใช่มันติดเบาะด้านหน้ามันติดเบาะด้านหน้า
นะครับอันนี้ก็มันเหมาะสำหรับคนที่เน้นเลยนะแบบ
นี่หนูให้ดู
มีคนนั่งแค่คู่หน้านะครับไม่เน้นนั่งหลังแต่ข้างหลังก็สามารถไว้วางของได้
ใช
พับได้แบบ 40-60 ครับแบบนี้
่ ค่ะ
อเนกประสงค์นะ แล้วก็พื้นที่ขาเยอะนะครับกว้างอยู่ ไม้
นี่
27,000 ปี 21 409,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่
ต
6,900
รงนี้ก็ได้ถาดรองนะคะอุ้ยคันนี้เป็นล้อแม็กมาปกติแล้วจะเป็น
มีล้อสำรอง
อะไรนะอุปกรณ์ฉุกเฉินปะยางฉุกเฉินนะคะ
เจ้าของเก่าอะแหละเอามาใส่
นี่ เจ้าของ <laughs> เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็ไม่ชินไงพี่อุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินไม่ชินเขาเอาออกเขาก็เอาล้อแม็กใส่
ใช่ มันก็ปลอดภัยมันก็แบบชัวร์กว่าเอานะครับนะปกติย้ำนะมันจะเป็นชุดป่ายางอันนี้เขาชุดป่ายางออกเอาล้อแม็กมาใส่
ใช่ ใช่
นะล้อแม็ก 15นะครับแต่มันไม่ตรงรุ่นนะแต่มันก็เป็นไซส์เดียวกันแต่แค่คนละลาย
นี่ ค่ะ ก็เหมือนแบบถ้าเกิดมีอะไรก็เอาล้อแม็กใส่ได้เลย
คุ้มเนาะคันนี้ไมล์น้อยปกติถ้าไมล์น้อยอย่างนี้ผมว่าราคามันจะสูงนิดนึงป่ะ
ใช่ ปกติจะอยู่ประมาณ429 419 จะประมาณนี้อ่ะสนใจก็ทักมาได้เลย
419อันนี้ 409 มา
มาดูแฮชแบ็ก5ประตูก่อน
ทั้งแถบเลยยาริสนี่ทั้งแถบ
ใช่เนี่ยสวยมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นี่ที่
คันแรกไหมที่น้ำหนึ่งถ่ายเมื่อวาน
ใช่ คันนี้ยางอะไหล่ก็มันคันนี้ก็เป็นยางอะไหล่นะ
เหรอ
ตัวนี้นะคะ 369,000 ปี 19 เป็นตัวมิดนะคะ ไมล์ 102,000 โลแต่ว่ายาริสตัวนี้ปี 19 ตัวมิดอ่ะเขาจะได้เป็นเบาะไอเนี้ยเบาะผ้า
เบาะผ้านะครับ
ใช่ แต่ว่า
แต่ฟังก์ชันมาตรฐานมีให้แล้วนะเบาะหนังเอ้ยเบาะผ้าแต่กล้องถอยจอทัชสกรีนมี
ใช่แต่ว่ารุ่นนี้ของเขาจะเป็นเบาะผ้า
ครับ
นอกจากเป็นปี 20 21 ขึ้นอ่ะถึงจะเปลี่ยนเป็นตัวไฟหน้า minor change อ่ะที่เป็นไฟหน้า LED อันนี้ยังเป็นไฟหน้าฮาโลเจนอยู่
เป็นหลอดไส้
นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ทักมาแต่ว่าผ่อนสบายไงคันนั้นมัน 400,000 กว่าคันนี้มัน 369
ผ่อน 6,100 ผ่อนแค่ 6,100 นะสีบลอนด์นะครับ
อ่ะนี่
มาดูคันต่อไปดีกว่าน้ำหนึ่ง
แล้วตัวนี้จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วพี่เป๊กนี่เป็นโฉมหน้าเขาเรียกว่าอะไร Hammerhead ฉลามหัวค้อนนะคะตัวนี้จะเป็นตัว
ฉลามหัวค้อน
1.2 Smart รุ่นนี้จะเริ่มตั้งแต่ปี 2023 ขึ้นนะคะเป็นยาริสแฮชแบ็ก5ประตูนะจะได้หน้านี้ตัวนี้นะคะไมล์ 58,000 โลค่ะพี่เป๊ก
ตัว Smart เนี่ยจะได้เบาะหนังครับกล้องถอยจอทัชสกรีนแล้วแต่ถ้าตัวสปอร์ตนะ จะ
จะเป็นเบาะผ้า
เป็นเบาะผ้าแล้วก็จอมันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับกล้องถอยอ่ะ
แล้วก็จะได้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทด้วยแต่เนี้ยเป็นได้ push start ค่ะพี่เป๊กจ๋า ได้เป็น push start
พูดง่ายๆคือตัว Smart อ่ะมันคือตัวสปอร์ตพรีเมียมของตัวหน้าเก่าอ่ะ นะครับเมื่อกี่บาทนะ
ค่ะ นี่ ตัวนี้
ปี 23ป่ะ
89,000 ปี 23 ค่ะชมนี้เป็นปี 23
โอเคไม่เท่าไหร่นะ50,000
ไม่อยู่ประมาณ 58,000 โล
คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,300นะได้ปี 23 เลยนะ ใหม่ๆนะครับ ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร ใครหารถเก๋งประหยัดน้ำมันนะครับแฮชแบ็กนะมาจัดได้เลยสำหรับ
แต่หนูให้ดูเบาะแถวหลัง เบาะแถวหลังของเขามันจะได้เป็นแบบเนี่ย40 60 พับได้ อันนี้คือตัว Smart
ครับ
แต่ว่า
สปอร์ตแบบพับทีเดียวเลย
ถ้าเป็นตัวสปอร์ตใช่เขาจะเป็นพับทีเดียว
คันนี้ไหม
ใช่ค่ะอุ้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัว
เนี่ยเห็นไหมมันจะพับทีเดียวเลย
มันเป็นตัวสปอร์ตที่ได้ตัวเซ็นเซอร์ถอยมานะ
เขาติดมานะ
เออตัวเนี้ยเจ้าของเดิมเขาได้แบบเซ็นเซอร์ถอยมา
เป็นเบาะผ้าครับ
เนี่ยคือเขาต้องพับทีเดียว ต้องพับแบบกลางแขนอย่างเงี้ย
แล้วก็ดัน
ใช่แล้วก็ต้องดันไป
เนี่ยครับคุณผู้ชมน้ำหนึ่งกล้ามใหญ่ไหม
ว่ามัน พี่เฟก
นี่
นี่อ่ะพับให้ดู
นี่มันจะพับ
จะเป็นประมาณนี้
ทีเดียว มันจะแยกไม่ได้ จริงๆ แยกได้ดีกว่า เพราะอะไร สมมุติเราจะนั่งไปไหนกัน3คนแล้วเราต้องแบบมีของยื่นมาเนี่ย เราไปได้นะอันนี้คือไม่ได้เลย
ค่ะ
อ่ะพับราบแบบนี้
อ่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ
คันนี้ราคากี่บาทเราไม่ดูก่อน ครับตัวสปอร์ตนะ ตัวเริ่มต้น คันนี้ 479 เลยเหรอ เอาคันข้างๆดีกว่าโอ้ยไมล์มัน 7,000
อ๋อ ไมล์น้อย
นะไมล์น้อยครับไมล์7,000นะครับคันนี้
7,000โล ค่ะ
ปีอะไร 23 หรือ 24เดี๋ยวขอดูก่อนปี
ปี23
23 ไมล์7,000
ใช่
ไมล์น้อยมาก
รู้สึกว่าหน้านี้ของเราจะมีแต่เป็นปี 23
ครับอ่ะแล้วก็
นี่ก็ปี 23
คันนี้เหมือนคันข้างๆเลยแต่ไมล์เยอะกว่า ไมล์44,459 คันนี้ดีกว่า
เอาคันนู้นดีกว่า
พรีเมียม
ไมล์7,000 โล
อันนี้คือท็อปสุดนะ
อันนี้จะเป็นตัวพรีเมียมพี่จ๋าตัวพรีเมียมนะคะ ปี 23 ไมล์25,000 โล คันนี้ 529,000 529,000 จะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ 9,000
529ผ่อน 9,000พอดี
ใช่
ไมล์น้อยปะ
คันนี้ไมล์20,000 โล 25,000 โล
ตัวท็อปสุดนะ
ตัวท็อปสุดค่ะพี่จ๋าตัวท็อปสุดจะได้ลายเบาะหนัง แต่เบาะหนังเขาจะมีตรงเนี้ยเห็นไหมจะมีลวดลาย ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบาย ปุ่ม push start มีการเตือนก่อนการชน การเตือนการออกนอกเลน มี blind spot
ความปลอดภัยดีขึ้นต้องบอกงี้
เออ มีกล้องบันทึกภาพทุกการเคลื่อนไหวนะคะ นี่
บันทึกข้างหน้าหรือบันทึกคนขับ
<laughs> บันทึกข้างหน้า
กระจกตัดแสงออโต้ด้วยเอา
ใช่นะคะ ก็มีกล้องบันทึกภาพจากโตโยต้าให้เลยหน้าจอ touch screen โห กว้างมาก มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด มี blind spot monitor นี่
มี blind spot ด้วยนะครับเบาะหลังก็พับได้ 40 60 ตัวท็อปครับ
ใช่
ผ่อน 9,000 ปี 23 ไมล์20,000
นี่นะคะ ทะเบียน 46 764 76 อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอเค ประมาณนี้
7467
ไปเราไปดูแบบยาริสเอทีฟบ้างดีกว่าเผื่อใครอยากได้อีโคคาร์เครื่อง1,200นะครับ
ไปดู
มีนะครับ มีไมล์แบบ 4,000 โลก็มี 5,000 โลก็มี
เราดูยาริสก่อนใช่ไหมค่อยมาดู Honda ใช่ไหม
ฮอนด้าก่อนก็ได้อยู่ใกล้ป่ะ
นี่
คันไหน
Honda นะคะ คันนี้จะเป็นรถเก๋งซีดาน
359
4 ประตูนะคะ รู้สึกว่าจะมีปี 16 ปี 19 นะ ถ้าเป็นสีนี้ อันนี้ปี 19 359,000 นะคะ
ปี 16รู้สึกว่า389
ปี 10เมื่ออันนี้ปี
399 389ไม่ใช่
19 359 299 289
ใช่289พูดผิด มีปี16 289กับ 299แต่ถ้าปี19เนี่ย359
299 ใช่ ใช่ค่ะ
ราคาไม่แรงนะบอกเลย
นี่ ราคาไม่แรง ใช่
359เอง
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น
เครื่อง 1,500อันนี้เครื่องพันเดียว
ใช่ เป็นเทอร์โบ อันนี้จะเป็น 1.5 เป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่เป๊ก เป็น 1.5 เบนซินอะเป็นเครื่องเบนซิน แต่ตัวนี้จะเป็น 1.0 เทอร์โบนะคะ
ครับตัวใหม่ก็เป็นเนี่ยโฉมปัจจุบันเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ปี 20 เป็นหนูเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ 3 359
อันนี้บอกผ้านะ
389 แต่มันได้ปี 20
389ผ่อน 6,500 ปี20พันเทอร์โบครับ
มันเป็นตัวเริ่มต้นอ่ะพี่เป๊ก
ใช่
เพราะว่ามันได้เป็นเนี่ยดูล้อแม็กซีแม็กมันได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบ
ล้อกระทะ
นี่ค่ะ
อ่ะ ย้ายดีกว่าร้อนนะครับคันนี้
แล้วก็มีรถเก๋งซีดานด้านหลังอันนั้น 449,000 ไมล์ประมาณ
ครับ
60,000 โล
คันนี้เดือนน้ำหนึ่งไมล์อยู่ 5,000
อ่ะมาดูคันนี้เมาแดดแล้วพี่เป๊กเมาแดดแล้ว ที่นี่แดดอาจจะแบบมาหน่อยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว ยาริสเอทีฟใครที่แบบว่าไม่ชอบแบบรถ แบบนั้นอะไม่ชอบแฮชแบ็ก
ไม่ชอบ5 ประตู
มาดูรถเก๋งซีดานสี่ประตู
ข้อดีคืออะไรข้างหลังนั่งสบายกว่าใหญ่กว่ากว้างกว่า
ใหญ่กว่า วีออส อ่ะหนูพูดเลยกว้างกว่า
ครับ
วีออส นะคะ ตัวนี้ 529,000 ปี 24 ไมล์ 5,000 โล สีสวยด้วย
ครับคันนี้ไมล์ 5,000 529ผ่อน
สนใจทักมา
9,000
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ
พุชสตาร์ท
9,000ใช่
กล้องถอยจอทัชสกรีนครบ
ใช่ แล้วก็ได้ Toyota Safety Sense ก็คือการเตือนการออกนอกเลนการเตือนก่อนการชนนะคะ การเตือนเวลารถคันข้างหน้าขยับนี่
อันนี้ตัวเริ่มต้นนะ
ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นตัวสปอร์ต ใช่ค่ะ
469นะครับปี23ไมล์ 40,000
อันนี้ก็จะออกเป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำเป็นตัวเริ่มต้น ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 469,000 จะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่เป๊ก 8,000
ใช่ 8,000
8,000 ถ้วนเลยอ่ะ
8,000 ครับ
8,100 ประมาณเนี้ย
อันนี้499 1.2 Smart ปี23ไมล์ 30,000 499ผ่อนอยู่ 8,500
อ๋อ ผ่อนอยู่ประมาณ อยู่ประมาณ 8,000 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ มี Toyota Safety Sense เหมือนกันนะคะ มีกล้องบันทึกภาพ
ปี23ไมล์ 30,000 อันนี้ดีกว่าปี24ไมล์ 4,000
ว้าว อันนี้ปี 24 ไมล์
529
4,000 529,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ค่ะพี่ได้เป็นสีขาว เป็นตัวรองท็อป เป็นตัว smart นะคะ นี่ มีกล้องบันทึกภาพ มี การเตือนการออกนอกเลน การเตือนก่อนการชนนะคะ เวลาออกนอกเลนนะคะพวงมาลัยเขาจะหน่วง
ครับ
กลับมา แล้วก็เวลาคันข้างหน้าขยับเขาก็จะมีการเตือนด้วย
ครับ
นี่นะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่เป๊ก
วันนี้พาดูเก๋งเล็กหวังว่าจะมีชอบสักคันนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันใหม่
ค่ะ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่น้ำหนึ่ง
ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.69 พี่จ๋า
ฟรีดาวน์ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับ
แล้วหนูจะบอกใครอยากผ่อนยาวๆ ดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณ 3.99 เออแต่ต้องเครดิตดี
อันนี้คือ 7 ปี นะครับจัด
ใช่ 7 ปี
มันต้องจัด500,000นะ แต่ถ้าจัด300,000ก็
<laughs>
4.49
4.49 จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเลย แล้วรถของเรามีการตรวจสภาพ 215 รายการจากบริษัทชั้นนำจากชิคค่ะเยอรมัน
ครับ ถ้าวันไหนนะครับคุณผู้ชมเนาะอยากแวะมาดูเนาะเนี่ยสาขาสุวินทวงศ์46 นะครับ แวะเข้ามาได้เลยนะอยู่ติดถนนใหญ่ครับ
ค่ะ
มีไทยพัฒน์ด้วย
ใช
นะมีไท่ยพัฒน์ครับ เปลี่ยนยางได้นะ อันนี้รู้สึกจะเปิดวันที่5นะครับออฟฟิศเนี่ยตอนนี้เปิดแค่เฟสเดียวนะ
อืม
เฟสหลังยังไม่เปิดนะเปิดแล้วเดี๋ยวจะพามารับชมใหม่อีกที
ค่ะ โห ทีนี้จะกว้างเลยนะคะเราจะเดินเหนื่อยกันเลยทีนี้
ครับ ครับ วันนี้ประมาณนี้ดีกว่าน้ำหนึ่ง
ค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอกับพี่เป๊กนะคะ ขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ